และอีกอฟก็ไม่ได้จริงใจและรักใครเลยนะคะอีกอฟเนี่ย อีกอฟเนี่ย อันนี้พูดไม่ได้พูดในแง่ถูกผิดนะพูดแง่ความรักมันเป็นผู้หญิงที่รักผู้ชายก็ไม่ได้เลยอีกอฟเนี่ย นะเรื่องถูกผิดอะไรเอาไว้ก่อนนะเอาแค่แง่มุมของความรักเนี่ยคือมึงเป็นผู้หญิงที่มึงไม่ได้รักใครจริงเลย มึงเป็นผู้หญิงที่โคตรเห็นแก่ตัวเลยและมึงไม่ได้รักใครจริงทั้งนั้น มึงไม่ได้มีความรักผู้ชายมึงอย่าบอกว่ามึงสงสารพระรูปนั้นรูปนี้มึงรักพระรูปนี้ไม่ใช่เพราะสิ่งที่มึงทำสิ่งที่มึงทำต่อพระแต่ละรูปแต่ละรูปไม่ใช่สิ่งที่คนที่มีความรักต่อคนอื่นเขาจะทำกัน ไม่ทำอีนี่ไม่ใช่คนที่มีความรักกับใครอีนี่เป็นคนที่เห็นแต่ แต่ตัวเองเห็นแก่ตัวอย่างสุดยอดเลย เกาะ เป็นตัวอะไรสักอย่างที่เกาะ ไม่รู้อะที่มันเกาะหมาเรียกตัวอะไรดิฉันไม่รู้เหมือนกันอะลืมละจำไม่ได้มันเป็นแค่คล้ายๆตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเกาะหมานั่นแหละ แต่มันมันดันไม่ได้เกาะหมาเนี่ยมันเกาะพระ <laughs> เออนั่นแหละมันเกาะ เกาะนู่นทีเกาะนี้ทีมันดูดเลือดจนหมดแล้วนะความอำมหิตของมันเนี่ย ความอำมหิตของมันคือมันเกาะแล้วมันดูดมันดูดจนไม่มีเลือดไม่มีเนื้อให้ดูดแล้วแล้วมันก็กระโดดไปใส่ไปใส่ ตัวอื่นอีกกระโดดกระโดดกระโดดเนี่ย มันไม่ใช่ความรักมันไม่ใช่การทำของคนมีความรักไม่ใช่เลย ไม่งั้นจะมีที่มีคลิปหลุดหรือว่า จนพระแบบอยากจะแบบพระถึงกับขอร้องนะถ้าพระกราบได้พระคงจะกราบมันน่ะ พระคงจะกราบว่าขอเธอขอชีวิตอาตมาคืนเธอเลิกลาวีแล้วผู้หญิงมันจะเลิกง่ายๆเหรอมันไม่มีทางหรอกค่ะถ้าท่านหลวมตัวแล้วอะ เดี๋ยวท่านจงรู้ไว้เลยนะพระที่ยังไม่เจอเคสแบบนี้ก็จง ระวังไว้เลยนะ มันไม่ปล่อยท่านไปง่ายๆหรอก สันดานที่มันคนมันเคยได้เนี่ยท่านรู้ไว้เลย เนี่ยเอาไว้ใช้ได้กับชีวิตจริงนะ สันดานคนมันเคยได้เงินได้ทองแล้วเนี่ย มันเคยได้เงินได้ทองง่ายๆแล้วเนี่ยมันไม่ปล่อยท่านไปหรอก มันไม่ปล่อยมันไม่มีทางปล่อยไปได้เลยมันเคยอิ่มหมีพีมันแล้วอะ มันเคยอิ่มหมีพีมันมันไม่กระโดดจากท่านไปง่ายๆหรอกต่อให้ท่านไปกราบเท้ามันนะอ้อนวอนมันก็ไม่ปล่อยหรอก มันแฉท่านได้มันแฉแน่นอนมันทำทุกอย่างได้หมดเพื่อตัวมัน ดิฉันจะบอกเลย ว่ามันทำได้ทุกอย่างเลยถ้าเพื่อตัวมันมันได้ประโยชน์มันสามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่งั้นมันจะทำลายพระผู้ใหญ่ได้เยอะแยะขนาดนี้เหรอมันจะทำร้ายศาสนาได้เยอะแยะขนาดนี้เหรอ เข้าใจไหม ใน part ของความรักมันไม่มีเลยค่ะ มันไม่มีเลยมันไม่ได้รู้จักความรักเลยอีผู้หญิงคนเนี้ย มันรู้จักแต่ผลประโยชน์ เข้าหาพระผู้ใหญ่เพื่อสิ่งเดียวที่มันต้องการคือผลประโยชน์เงิน ทำยังไงก็ได้ให้พระผู้ใหญ่ตกหลุม ตกหลุมพรางกระโดดลงมาเล่นกับมัน มีใจให้มันเอาใจลงมาเล่นกับมันแล้วมันขยำไม่เหลือ ไม่ใช่ขยำที่ขย้ำไม่เหลือชิ้นดีเลย พอหลวมตัวปุ๊บเอาใจลงมาเล่นกับมันปุ๊บ มันขย้ำ ไม่เหลือชิ้นดีเลย เอาทุกอย่าง ที่มันจะเอาได้ เพื่อความสุขของมันเพื่อตัณหาของมัน เข้าใจไหม นั่นแหละ ความผิดเดียวคือท่านกระโดดลงมาแค่นั้นเอง ไม่มีความรักไม่มีความรักอย่าบอกว่ามีความรักสิ่งที่มึงทำไม่มีความรักค่ะถ้าคนน่ะถ้ามันรักกันจริงถ้ามันเป็นเคสถามว่าเคสที่แบบสีกามีอะไรกับพระแล้วเป็นเป็นเป็นเคสความผิดที่ คนทั้งคู่รักกัน จริงๆมีไหมมี ผิดนั่นแหละทั้งๆที่ผิดแหละแต่เป็นเคสที่ คนมันตกหลุมรักกันแล้วมันเผลอกระทำความผิด พระเผลอเสพเมถุนสีกาเผลอเผลอไป ไปไป อะไรก็ตามแต่แหละที่มันเป็นเรื่องของความผิดอะ ระหว่างกันอะ ถ้าคนมารักกันมันจะต้องช่วยกันปกปิด มันจะต้องช่วยกันปกปิดไม่มีภรรยาที่ดีคนไหนอยากจะทำร้ายสามีตัวเองนะ อันนี้อันนี้พูดในแง่ของความรักนะ ย้ำก่อน ต่อให้สามีที่ว่าจะเป็นพระก็ตาม ถ้าสมมติว่าเรารักจริงๆเนี่ยเราจะต้องปกป้องสามีเราอันนี้มันคือพื้นฐาน มันต้องช่วยกันปกปิดต่อให้สิ่งที่ปกปิดมันจะเป็นความชั่วหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้าพูดใน part ของความรักเนี่ย พูดใน part ของความรักเนี่ยมันจะต้องไม่ทำแบบนี้ไม่ใช่เก็บหลักฐานไว้ประจาน ถ้ามันรู้ว่าเก็บหลักฐานไว้แล้วสามีมันเดือดร้อนมันต้องไม่เก็บมันต้องรีบทำลาย อันนี้มันทำลายที่ไหนล่ะมันไม่ได้ทำลาย มันมีแต่เก็บไว้เก็บไว้ คุยทุกครั้งเสียเงินทุกครั้งอ่ะ <laughs> คุยทุกครั้งเสียเงินทุกครั้งบางทีจะไม่รู้ว่ามันคุยกับใครนะที่ว่ามันมีมันมีคลิปล่าสุดที่เขาเอามาเปิดอ่ะที่พระไม่อยากคุยกับมันเพราะว่าพระบอกว่าคุยทุกครั้งเสียเงินทุกครั้ง ต้องเสียเงินให้มันทุกครั้งอ่ะถ้าได้คุยอ่ะ เออ และถ้าพอแบบโดนแบบแบล็กเมย์เยอะๆๆๆเข้า เริ่มแบบไม่รับสายเริ่มแบบจะเริ่มตีตัวออกห่างมันนะมันจะเตรียมแฉทันที เตรียมแฉทันทีมันเตรียมมันเตรียมแฉทันทีค่ะ ถ้าสมมติท่านใช้วิธีการท่านใช้วิธีการหลบหน้ามันไม่รับสายมันหรืออะไรให้มันรู้สึกว่ามันกำลังจะโดน ถีบหัวส่งแล้วเนี่ยมันแฉเลย ทันทีทันใดเลย ท่านก็ต้องยอมมันอีก ท่านก็ต้องยอมมันอีกท่านก็ต้องให้มันอีกมันเคสเดียวกับ ตาแย้มเลยมันเคสเดียวกับลุงแย้มวัดไร่ขิงเลยคือมันเป็นแบบเนี้ย เล่ห์เหลี่ยมมันคือแบบเนี้ย ถ้าเริ่มตีตัวออกห่างขออะไรเริ่มไม่ให้ มันแฉ มันแฉค่ะ แต่ถ้าเลี้ยงมันเลี้ยงมันจนมันแบบแต่มันเลี้ยงไม่อิ่มหรอกพวกเนี้ย มันเลี้ยงไม่อิ่มนะคะต้องพูดก่อนว่ามันเลี้ยงไม่อิ่มหรอกอีพวกเนี้ย มันเลี้ยงไม่อิ่มเพราะว่ามันเคยได้เงินง่ายๆมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะอีพวกเนี้ย มันทำง่ายกว่า ขออนุญาตขอโทษเถอะนะมันทำง่ายกว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ที่ต้นมะพร้าวที่พัทยาอีก จริง ใช่มันฉลาดในการเลือกในการเลือกเหยื่อ มันเคยได้เงินง่ายๆอ่ะท่านไม่มีทางเลี้ยงมันอิ่มหรอก ท่านไม่มีทางเลี้ยงมันอิ่มเลย ไม่อิ่มยังไงมันก็ไม่อิ่มเพราะมันเคยได้เงินง่ายๆยิ่งได้ง่ายมันก็ยิ่งเอาไปถลุงง่ายหมดง่าย ง่าย นั่นแหละ แล้วมันจะเป็นยังไง ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ มันไม่ได้หลอกง่ายขนาดนั้นหรอกนะคะถ้าดูไทม์ไลน์ดูอะไรดูช่วงเวลาดีๆมันก็ใช้เวลาช่วงหนึ่งเหมือนกันจนมันเขาเรียกว่าเกิดสิ่งที่มันเรียกว่าความสนิทใจแล้วมันไม่ใช่ว่า คุยปุ๊บวันเดียวหลอกได้ปั๊บมันไม่ใช่หรอกค่ะ อาศัยการ เข้าหาการพูดการคุยกันทุกวัน ใช้ระยะเวลาหนึ่งเหมือนกันจนพระตายใจ จนพระผู้ใหญ่ตายใจแล้ว คิดว่าโอ้ผู้หญิงคนนี้คงรักเราจริงอ่ะ คงรักเราจริงวะ คงไม่ทำร้ายเราหรอก คงไม่ทำร้ายเราดูไม่มีพิษไม่มีภัย ดูไม่มีพิษไม่มีภัย แล้วแต่ละคำที่มันใช้เรียกอ่ะมันใช้ว่าอะไรพ่อเนี่ยมันคือเทคนิคเลยนะมารยาหญิง มารยาหญิงมันเรียกพระผู้ใหญ่ว่า พ่อ ให้ดูเหมือนว่าให้ความเคารพ พ่อ พ่อจะให้ลูกทำยังไงคะ พ่อทำกับหนูอย่างนี้เหรอคะ พ่ออ่ะ พ่อไม่ช่วย เออมันฟ้ารักพ่อนั่นแหละนั่นแหละมันอย่างเดียวกันใช่มันมันมาจากคอนเซปต์เดียวกันเลยอีฟ้ารักพ่อกับฟ้ารักหลวงพ่อเนี่ยมันคืออันเดียวกัน พ่อ โอ้ได้ยินคำว่าพ่อก็คือพ่อได้ยินคำว่าพ่อก็เสียงก็ได้ยินคำว่าพ่อปุ๊บอ่อนละทวย กูไม่ได้โทษผู้หญิงอย่างเดียว มึงไม่ต้องมาปกป้องผู้หญิงเลย กูกำลังจะพูดถึงมารยาของมารพระกูด่าอยู่แล้วมึงไม่ต้องเสือกเสนอหน้ามาพูดว่ากูว่าผู้หญิงคนเดียวกูจะพูดมารยาหญิงให้ฟัง เพราะผู้หญิงที่ดีที่ไหนเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกกูรู้ว่าตบมือข้างเดียวไม่ไม่ดัง แต่กูจะพูดมารยาหญิงให้ฟัง สันดานผู้หญิงที่มันคิดไม่ดีอะมันเป็นยังไง ทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์ด่าอีผู้หญิงตัวนั้นน่ะ ทำไมถึงกูไม่มีสิทธิ์ด่ามันน่ะมันเป็นแม่มึงเหรอ กูจะพูดเพื่อกูจะได้เตือนคนอื่นๆให้เขารู้ทันด้วย เขาจะได้ไม่เป็นเหยื่อมัน กูรู้ว่าตบมือข้างเดียวไม่ไม่ดังอ่ะแต่คนเริ่มก่อนเป็นผู้หญิงแน่นอน เคสพระเนี่ย อีตัวต้นเรื่องคือผู้หญิง มันผิดก็ตรงแค่ที่พระไปเล่นด้วยกับมันแค่นั้นแหละ กูรู้ มึงอย่าไปเที่ยวพูดว่าอย่าไปโทษผู้หญิงอย่าไปโทษผู้หญิงแล้วทำไม มึงจะบูชามันเป็นนางฟ้าเหรอ มึงจะบูชามันเป็นนางฟ้าเหรอ มึงจะบูชามันเป็นยายแฟงเหรอ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ก็สันดานมันไม่ดี กูด่าพระมาเยอะแล้วกูจะด่ามันบ้าง มันจะได้ไม่เอาสันดานแบบนี้ไปทำร้ายคนอื่น อีก เออ เก็บมันไว้ทำหาอะไรล่ะเก็บมันไว้ทำหาอะไรอ่ะ จะได้รู้ทันมัน กูเลยลืมเลยเมื่อกี้กูจะพูดอะไรเนี่ย กูเลยลืมเลยว่าเมื่อกี้กูจะพูดว่าอะไร กูเลยลืมกูเลยลืมไปหมดเลย เออ มารยาหญิงพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้อ๋อพ่อเออพ่อ พ่อหนูนั่นพ่อหนูนี่เหมือนให้ความเคารพไง พระก็เลยแบบคิดว่าโอ้ ผู้หญิงคนนี้คงเป็นผู้หญิงที่ดีอะ ว่าง่ายพูดง่ายว่าง่ายอยู่ในโอวาทเออ <laughs> ท่านคิดผิดแล้ว คิดว่ามันคงพูดง่าย ไม่กล้าหือไม่กล้าอะไรอยู่ในโอวาท อยู่ในโอวาท อืม ฮึเป็นไงอ่ะมันมันเซียนกว่าท่านอีกมันคัดเหยื่ออยู่แล้วค่ะ คัดเหยื่อมันคัดอยู่แล้ว มันคัดอยู่แล้วมันคัดแน่นอน ต้องเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีเงิน เท่านั้นที่มันเอา ถ้าไม่มีเงินมันจะเอาไปยังไงลองพูดถึงความเป็นจริงนะและดิฉันไปดูรูปเก่าๆนะที่เขาที่สื่อเพิ่งเอามาออกอะตอนที่มันเป็นสาวนะ ตอนที่มันเป็นสาวนะตอนที่มันยังไม่บวมโซเดียมนะอีนี่น่าจะแดกยำเยอะน่าจะกินยำทุกวันนะ ตอนที่มันยังไม่บวมโซเดียมนะมันสวยมากเลยนะ มันสวยมาก มันสวยมาก จริงๆ จริงๆมันสวยมากไปดูดิ เมื่อสักประมาณสักห้าปีที่แล้วอ่ะที่ เออมันบวมโซเดียมเฉยๆ แต่ก่อนมันสวยมากต้องยอมรับว่ามันสวยนะ ดิฉันเธอไม่แปลกใจเลยว่าทำไม พระผู้ใหญ่หลายๆรูปถึงติดกับดักอ่ะ มันสวยมากตอนมันผอมมันสวยมาก ไม่ตอนประมาณหลายปีที่แล้วตอนมันเข้าวงการใหม่ๆอ่ะ ตอนมันเข้าวงการใหม่ๆมันสวยมาก สวยเลยค่ะไม่ใช่แต่งรูปแต่งรูปนี่มาช่วงหลังๆที่มันแต่งรูปสมัยก่อนยังไม่มีแอปแต่งรูปยังไม่มีเหมยตูมันยังบีบไม่ได้ แต่ก่อนยังไม่มีเหมยตูมันบีบไม่ได้ เดี๋ยวนี้มันบีบได้มันมีเหมยตู แต่แต่ก่อนมันสวยจริงต้องยอมรับมันสวยจริง มันสวยจริงเห็นแล้วเห็นรูปแล้ว อืม จริง กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ กดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะน่าจะสักประมาณห้าปีสิบปีที่แล้วอ่ะนางสวยจริง ตอนนี้นางน่าจะบวมโซเดียมอ่ะ แดกยำเยอะไง ก็เลยบวมโซเดียม ติดตามแล้วค่ะ <laughs> เอาเหรอไม่รู้นะแต่เขาแต่เขาบอกว่าเมื่อรูปสมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วนางสวยมากเลยนะ นางสวย ยำอะไรไม่รู้แหละยำอะไร <laughs> เออ ทุกคนแต่คนที่มันแบบอยู่อย่างเงี้ย มันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความสุขจริงๆนะ ทุกคนเข้าใจไหมทำไมมันถึงกลายเป็นแบบเนี้ยสภาพหน้าตามันถึงกลายเป็นเหมือนคนที่แบบ จิตตกอ่ะคุณเข้าใจไหมเพราะว่าคนมันอยู่กับการหลอกลวงคนอื่นอ่ะมันรู้อยู่แก่ใจมันไม่มีความสุขหรอก เงินที่ได้มามันก็รู้อยู่แก่ใจว่าเงินที่ได้มามันได้มาจากไหน จากการรีดไถจากการแบล็กเมล์พระมาอะไรเงี้ย คุณคิดว่าชีวิตเขาจริงๆมีความสุขเหรออีกอฟเนี่ย ชีวิตจริงๆมันก็ไม่ได้มีความสุขนะ มันไม่ได้มีความสุขนะ ผลกรรมของมันน่ะ ไม่ได้มีความสุขเงินที่ได้มาก็ไม่เหลือเลยเห็นไหม สุดท้ายก็มันมันหลอกพระมาได้มันก็โดนพนันออนไลน์หลอกอีกทีหนึ่งเห็นไหมเวรกรรมอ่ะ เห็นไหมเงินมันไม่สะอาดอ่ะ เออมันหลอกพระมาสุดท้ายมันก็โดนพนันออนไลน์หลอก เห็นไหมเวรกรรม กงเขาถึงพูดไงโบราณเขาถึงพูดไง กงกรรมกงเกวียนเนี่ย กงกรรมกงเกวียน มันเป็นแบบนี้แหละเนี่ยที่เขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียนเนี่ย เนี่ยไปเบียดเบียนคนอื่นมาได้ทรัพย์โดยการไปเบียดเบียนคนอื่นมาสุดท้ายมึงก็โดนคนอื่นเบียดเบียนเอาไปหมดเออนั่นแหละ ใช่ค่ะอืม <laughs> อีก๊อปแปดแปดแปดก๊อปแปดแปดแปด เออ นะ จริงๆค่ะสะเทือนใจน่าเบื่อมากเลื่อนไปแต่มันรวยนะสภาพรวยแล้วอย่างนั้นไม่ไหวนะ ไม่รวยหรอกไม่รวย ตอนหลังไม่น่าจะรวย ไม่ใช่อย่าเรียกว่าโรคจิตมันเป็นรสนิยม มันเป็นรสนิยมค่ะมันเป็นรสนิยมของเขาเลย มันมีจริงๆนะผู้คนที่มีรสนิยม แบบชอบแบบผู้ชายเทสแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย ทรงเสี่ยทรงป๋าทรงอะไรอย่างเงี้ยมันมี มันมี หรือถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องรสนิยมก็เป็นเรื่องของ ไม่รู้สิคนมันไปอยู่ในวังวนแบบนั้นไปแล้วอะ มันถูกผลักเข้าไปอยู่ในวังวนแบบนั้นแล้วมันก็เลย มันก็เลยเสพติด ของการเป็นคนที่จะต้อง เคยได้เงินจากพระก็เสพติดการที่จะต้องมีคนคุยมีคู่เป็นพระ เพราะเข้าใจว่าเออ คุยกับพระคบกับพระแล้วได้เงินง่ายที่สุดแล้ว ได้เงินง่ายแล้ว ได้เงินง่ายแล้ว แล้วไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องชู้สาวด้วยนะเอาดีๆ เข้าใจฟีลลิ่งไหม คือถ้ามันไปเป็นเด็กเสียเด็กอะไรอย่างเงี้ย เสี่ยงนะ เสี่ยงนะ เสี่ยงต่อการที่ เมียตัวจริงเขาจะ เล่นงานมันนะจัดการมันนะ แต่พอมันไปอยู่กับพระพระไม่กล้าเลยพระไม่กล้ากระตกกระตากเลยสบายเลย มันฉลาดนะมันไม่ได้โง่นะ ใช่ปะล่ะ ถ้าเราลองวิเคราะห์เราลองคุยกันอันนี้คุยกันนะผิดถูกไม่รู้แต่รู้สึกว่า เออถ้ามันไปเอาเสียเอาอะไรเงี้ยไปจับเสียจับอะไรปัญหาเยอะนะ ปัญหาเยอะแล้วเสียเขาก็ถ้าเป็นพวกเสียพวกนักการเมืองพวกอะไรเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบถ้ามันแบบไปแบบไปแบบจู้จี้เขาเยอะๆเขาอาจจะจัดการมันก็ได้นะ เออมันไม่เหมือนพระไง มันไม่เหมือนพระไงพระมีเมตตา อันนี้เราไม่ได้มองในแง่มุมเรื่องผิดถูกแล้วนะอันนี้เรามองเรื่องข้อเท็จจริงนะ พระมีเมตตา พระมีเงิน support ให้ตลอดมีท่อน้ำเลี้ยงดี เพราะพระได้ปัจจัยอยู่เรื่อยโดยเฉพาะพระสูงสูง แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการแบบ คือพระอะอย่างน้อยจิตใจพระอะมันดีกว่าคนข้างนอกคุณเข้าใจไหมจิตใจพระนะ เออ เข้าใจนะ นะต่อให้มันเป็นต่อให้มันเป็นสมีเป็นอะไรก็ตามแต่ถ้ามันยังใส่จีวรอยู่อะมันก็มีจิตบางบางแง่มุมมันก็ยังมีความรู้สึกจิตใจของความเป็นพระ มันก็เมตตา เข้าใจไหมเออ เออมีเมตตาใจอ่อน เมตตาใจอ่อนไงมันรู้จุด ไม่งั้นจะเอาไฟฉายมาเคาะเหรอ เออเข้าใจป่ะ นั่นแหละพระก็เสียรู้ไปอะไรไปฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวสัก เอ่อตีหนึ่งครึ่งจะไปนอนแล้วนะ แล้วแล้วอันหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือมีความเป็นไปได้นะทุกคนที่พระที่ท่าน พระบวชนานๆอยู่แต่ในรั้ววัดอะไรอย่างเงี้ย เอออยู่ในรั้ววัด จะไม่เท่าทันเหลี่ยมถามว่ามีความเป็นนอกจากเรื่องของการที่ว่าท่านแพ้กิเลสตัณหาตัวเองแล้วนะเรื่องการไม่ทันเหลี่ยมอะไม่ทันเหลี่ยม ไม่ทันเหลี่ยม ไม่ทันมารยา ไม่ทัน คิดไม่ถึง คิดไม่ถึงคาดไม่ถึง